ตื้อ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 
เอ้ยตีโอ้โห
อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะเราอ่ะ
อะไรครับอะไรครับนี่กูมีสองดาบด้วยอะไรครับมาเด็ครับมาเด็ครับมาเด็ครับ
<chuckles> เนี่ยกูเพิ่งตายเมื่อกี้มันก็ยังจะฆ่ากูอีกนะ
เฮ้ยทุกคนดูนะดิT5WC ตกลงมาจากที่สูง อะไรครับเนี่ยเป็นอะไรตายอ่ะพี่เป็น
ขอเตือนอย่างหนึ่งนะ ตอนบินอยู่จะปา Ender Pearl ลงพื้นตายแน่นอน 100%
คือเป็นอะไรตายอ่ะ
<giggles>
โอ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเราได้ทำการสร้างที่ปั๊ม
เฮ้ย
creeper ของเราเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่สร้างแบบ
ใช่ ได้เยอะมากบอกได้เลยว่าเยอะมาก
เห็นไหม คือจะมี อยู่9อันซึ่งถามว่าเครื่องนี้มันใช้ยังไงนะผมแนะนำว่าให้เราบินขึ้นมาใช่เหรอพี่ใช่พิกัดนี่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่คำนวณไว้ละตั้งนานด้วย
เอาดีๆ
เออนั่นแหละพี่คำนวณอย่างนาน
ช่วยด้วยแล้วจะขึ้นไปยังไง จะขึ้นไปบนพิกัดตรงนั้นยังไง
บินขึ้นไปสิ
ตรงนี้เหรอ
<chuckles> ใช่
แล้วพี่อยู่ตรงไหนอะ
นะ
พี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่บ้าน
โอเคเดี๋ยวเราจะโดดลงไปกันดูทุกคนโยฮู จุ๋มเดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูนะว่า
โด
creeper เขาจะมีตัวไหนที่หล่นลงมาหรือเปล่าดูนะดูนะเดี๋ยวมันจะมี
ลองดูลองดูลองดู
creeper ที่หล่นลงมาแล้วทุกคน มันจะหล่นแล้วแหละอีกนิดนึง
อืม
ใช่มันกำลังจะหล่นทุกคน <laughs> ทำไมมันเงียบจังวะ <laughs> ทำไม
อืม เราดูเราดูเราดู
creeper ไม่มีมาสักตัวเลยวะนี่กูรอนานแล้วนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง มันอาจจะแบบยังไม่เดินลงไงมันอาจแบบยืนนิ่ง
เฮ้ยพี่ เฟรม พี่บินไปตรงที่ผมวางอ่ะบินไปตรงที่ผมวางตรงนี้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 
ๆได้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  สุดเลยอะนะ
มานี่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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ขึ้นมาเป็นมะเนี่ยขึ้นมา
ๆเนี่ยกดอยู่นี่ไงเนี่ยกำลังวิ่งขึ้นไป
มึงบินมันต้องบินขึ้นมา
อ้าวชิบหายละโอ้โห
โอ้โถไม่ดูอะไรเลยมัน <laughs> มึงทุบเองด้วยนะ ขึ้นมา
เฮ้ยอ่ะ <chuckles>
เอา แล้วมึง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอ้า
เฮ้ยลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะโดดลงไปดูนะครับว่า creeper ของเราเนี่ยเขาจะเกิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปที่สูงแล้วกลับลงมาที่ต่ำมารอดู
โอ้โหโคตรสูง
creeper จะร่วงลงมาทีละตัวไหมทุกคน
เออได้ละได้ละได้ละเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้ห่านี่มึงร้องอะไรเนี่ยฮะ
เป็นไง
ไรพี่แวว
เหมือนเดิม <chuckles>
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออดู
เอ้ยทำไมมันไม่มี creep ว้าวนี่ไง creeper สวัสดีเพื่อน
เออมันจะแห่กันลงมาทีเดียวไง
สวัสดีเพื่อน creeper มาเร็วเนี่ยคือมันจะมี creeper เกิดมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมาค่อยๆตายแบบนี้แหละ
ไหนไหนไหน ใช่
เอ้ยเอาชิบหายเลยทุกคนเราปลายเด้อโพ
อันนี้คือตกลงมาตายแน่นอน100%ใช่ไหม
ใช่ตายแล้วไปเสียเพราะมันจะโดนไอ้นี่ไงเขาเรียกว่า
อ๋อ
โดนไฟเผา
โดนไฟไหม้ตายโอ้โหนึกว่าจะแบบตกลงมาแล้วตายอะไรอย่างงี้
ไม่
มาด
โอูเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะพักบ้านหมีไว้ก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ย
ใช่
พี่เวฟกับพี่เฟรมได้คุยกันเล็กน้อยแล้วว่าเราจะไปทำอะไรใน part นี้ part นี้เราจะไปเขาเรียกว่าโลก
ไปเออไปฆ่าฟาโรห์ใช่
พีระมิด ใช่วันนี้เราจะไปตะลุยล่าและฆ่าฟาโรห์ทิ้งเนี่ยผมซึ่งพี่ว่าเราน่าจะฆ่าฟาโรห์ได้ง่ายแล้วเพราะตอนนี้ดาบเรา god มากเลยพี่เฟรม
อืม เพราะว่ามันยังมีหลายอย่าง อืม ใช่
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
ของพิเศษมันมีหลายอย่างเว้ยแต่เรายังไม่ได้เรียนรู้เฉย
เข้ามาเร็ววู้ฮู้
ไป อ
โอ้ยจะ warp ใกล้เหลือเกิน let's go ลุย
ืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เหมือนลาวาเลย
มาแล้ว อะไรอะไร
โอ๊ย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 
อะไรครับอะไรครับดาบกูแข็งแกร่งแล้วตอนเนี้ย
เย่เย่
<laughs> ดาบกูแข็งแกร่งแล้วตอนเนี้ยคือเราจะออกตามล่าหาไอ้มันจะต้องไปทางไหนวะพี่ทางที่เราจะไปเขาเรียกว่า
ว่ากูไม่ชินกับที่นี่เลย โอ๊ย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 
ทางที่เรายังไม่เคยไปอ่ะ
อ๋อเอ้ยไปข้างหลังนี่ไงยังไม่เคยไปเลยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ฝั่งไหนอ่ะฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนี้แหละเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ปะวะ <chuckles> หลงเอ้ยฝั่งนี้ไปแล้วดิ
ไปเดี๋ยวลองบินไปดูดิ อ๋อฝั่งนี้ไปแล้วฝั่งนี้ไปแล้วต้องไปคนละด้านคนละด้านคนละด้านฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะ อ๋อได้โอเคจัดไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะบินออกไปสำรวจหาเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าผมว่าเราน่าจะเจอเขาเรียกว่าพีระมิดฟาโรห์
อย่าพาบินสูง พี่หาไม่เห็นพี่มองไม่เห็นเลยเนี่ยทรายแบบ
อะไรนะ อย่าบินสูงเนี่ยโอ้โหเจอทรายป่ะอุ้ยเจอทรายป่ะเอ้ยกำแพงเหมือนมันเป็นกำแพงทรายเลยว่ะทุกคน
โอ้โหโคตรเยอะ ใช่ มันบั๊กอะมันบั๊กโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อเป็นพื้นที่มันบั๊กกูนึกว่ากำแพงทรายบ้าเอ้ย
โอ
โอ้โห้ มืดมาก
ใช
มองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยตายเถอะเรามองไม่เห็นอะไรเฮ้ยเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
่ อืม เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ขวาขวาขวา
เอาทำไมหมู่บ้านเอาทำไม
ขวาขวานิดขวานิดหมู่บ้าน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 
ได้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 ไหนไหน
เอียกมาแล้ว
มึงเห็นไกลจังวะมึงเห็นได้ไงเนี่ยพี่แบบมองไม่เห็นเลย
สวัสดีครับผม มีอะไรขายหรือเปล่าชาวบ้าน
สวัสดีครับเจ๊เฮ้ยเนี่ยชาวบ้านดีนะมีแต่มีผู้หญิงด้วย
ชาวบ้าน ชาวบ้านมันไม่มีอะไรขายเลยเหรอวะทุกคน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ชาวบ้านมานี่ก่อนผมมีอะไรจะถามชาวบ้าน
เวฟเวฟมาดีดิ <chuckles> เวฟมาดูนี่เวฟเวฟ
ไม่ได้ อะไร
กดดูกดดู
กดไหนอะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไอตัวไหนไอตัวไหนไอตัวไหน
ทำไมเป็นผู้หญิงเสียงผู้ชายวะ <chuckles> เนี่ยเป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมเสียงผู้ชายวะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ไหนอะ ใช่เหรอมัน
เออเนี่ย แม่เราเนี่ยใช่เลยนะเนี่ย แต่งตัวดี <chuckles>
พี่เฟรม
เออ
พี่เฟรม
เฮ้ยโจรบุก
ไม่มีใครเห็นเลย เฮ้ยจนบุกหมู่บ้านว่ะเค
เกิดอะไรขึ้น
พวกมึงคือใคร อะไรพี่เฟรมมันใช่โจรเหรอวะมันไม่ใช่องครักษ์พิทักษ์หมู่บ้านเหรอวะ
ได้อูฐกลับบ้านว่ะ มันน่าจะเป็นโจรอ่ะมันตีเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรไว้นะ
อ๋อน่าจะใช่พี่ดูนี่ดิ
ใช่
มีบ่อน้ำด้วย
ไหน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  เคบอกนะอาจจะมีอะไร
ว้าวบ่อน้ำนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำที่ชาวบ้านที่เขาใช้ดื่มใช้กินกันเนี่ยแต่ตอนนี้
พิเศษก็ได้ โอ้ พอดี โอ้ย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 
ไปเดี๋ยวเราบินหาฟาโรห์ใหม่พี่เฟรม
โอ้ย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 ตายตายตาย
ขอให้ตายขอให้ตายตายแล้วกลับมาเอาของไม่ได้ด้วยนะ
อืม อืม อืมเฮ้ยได้ดิ
ตายแล้วกลับมาเอาของไม่ได้ด้วยนะพี่เฟรมเอางี้ดีกว่าพี่เราจะแยกย้ายกันหาพีระมิดฟาโรห์ดีกว่า
โอ้ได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 ้
โอเคนะ
แต่พี่จะตายละ
ใครเจอแล้วก็ฝากบอกด้วยเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องซูมบอกไกลๆไว้ทุกคน
อือหือ จัด
ดูไม่ยากนะครับเราจะดูในแผนที่เป็นหลักเนาะถ้าเกิดว่ามีฟาโรห์ออกเนี่ยเราก็จะบินไปตรงที่
อืม ใช่ อืม
มันขึ้นบนแผนที่เลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟกับพี่เฟรมขอบินหาฟาโรห์กับไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงขอหาพีระมิดก่อนกูเจอในหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ ใช่ มองไม่เห็นจริงๆว่ะ
อะไรนะ
มองไม่เห็นน่ะ
ดูในแผนที่ดิ
อ๋อเออว่ะ
โอ้ยนอนแค่นี้ก็คิดไม่ได้ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอหาพีระมิดฟาโรห์ก่อนสักครู่พี่เฟรมผมเจอแล้วพี่
ไป อยู่ไหนวะ ขอพิกัดหน่อย
โอ้ย easy มากเลยคือมันหาง่ายเกินพีระมิด
เดี๋ยวพี่บินไป โอ้โหแหละ
เนี่ยผมเจอพีระมิดแล้วโอ้โห
เดี๋ยวสุดยอดนะพี่บินไปแป๊บหนึ่ง
อะไรเมื่อกี้ใครยิงกูแป๊บนึงนะทุกคนเราต้องเปลี่ยนชุดเกราะก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวกูเอง
ไม่กี่วิ เดี๋ยวฆ่ามัน แล้วกูไม่มีชุดเกราะเนี่ยนะ
<laughs> ไม่งั้นเลย อันตรายแน่ๆเฮ้ยมันมีชุดเกราะด้วยว่ะอันนี้แต่เราไม่สนใจเราจะเอาเหรียญ
ไปเลยเวฟไปเลยเวฟ ยิ้ว
เฮ้ยมี spawner อ่ะทุบทิ้งครับ
เย่
อันนี้มีป้ายชื่อมีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราจะไม่ค่อยสนใจเอานี้ไปด้วยนะอันนี้จำเป็น
มี spawner ด้วย เจ็ดเลยบล็อก
ดินปืนด้วยอ่ะนิดหน่อยแล้วก็โอ้โห
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยมันมีค้อน damage 16ด้วยเอาไหม
เย่เฮ้ยคอร์สดียังวะ
มันมี ค่อยเอาไปชาร์จเอาก็ได้มั้งค้อน damage 16เนี่ย
โอ้โห
ผมมีค้อน damage 16แล้วก็มีผ้าไอ้ผ้านี้จำเป็นมากนะทุกคนเอ้ยอันนี้ก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็น
มองไกลจังวะเนี่ย
โอเค
ยิ้ว
เราจะไปเผื่อด้วยโอเค อุ้ยในกล่องมันก็ drop ของมีประสิทธิภาพด้วยว่ะ
เจอแล้วเอ้ยมันอยู่กับหมู่บ้านเลยเนี่ยเนี่ย
ใช่มันอยู่กับมีพุ่งทะยานเก็บฮะเราต้องการเก็
อืมไป
บทุกอย่าง
อุทยาน
เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าอันนี้ก็เก็บอันนี้จำเป็น
โจรเยียบเลย
ว้าวอุ้ยมีท็อตทองด้วยว่ะ
งงตัวเนี่ยมึงเข้าทางไหนเนี่ย
ท็อตทอง อะไรยังไม่ได้เข้าไปเลย
เอาเลย กูว่าอยู่
ใจเย็นดิ โธ่
<laughs> ไม่ว่า
คนขโมยอยู่กูเห็นเดินนำหน้าไปแล้ว
เดินอ้อม เออ
เฮ้ยอะไร
ไม่กูเดินอ้อมหาทางเข้ากูนึกว่ามึงเข้าไปยังไงวะ
อันนี้มีไอ้นี่มาทุกคนเราจะเอามาไว้เอ๊ะเดี๋ยวนะ
มีอะไรปะเอ้ยดินปืนเพียบเลยโอ้โห
อะไร เราอะ เกิดเยอะมากเลย monster พวกเนี้ย
ใช่มันเป็นโจรไงเป็นโจร
ชิบหายแล้วพี่ผมได้เอา night vision มาปะเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้ว
เรียบร้อยไม่ได้เอา night vision มาด้วยกูว่าแล้วมืดจังเลย
เรียบร้อย ก็กลับไปแล้วก็คอมโบมาดิ
อะโธ กูว่าแล้วมองอะไรไม่เห็น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ หมู่บ้านร้างเหรอ
ทำไมอ่ะก็ไม่ล้างนะได้อยู่มีอยู่มีอยู่
ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ อ๋อเนี่ย โอ้โถนึกว่าหมู่บ้านร้างไอ้บ้าให้ตายเถอะอันนี้ไงไอ
อุ้ย ดินปืน ให้พี่กลับเอาไปเอาให้ไหม
เศษผ้าเอาไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
เย้ยทำไมว่าดู
ไปอย่างนี้ก็ได้ผม ไม่ซีเรียสพี่ผมไม่ซีเรียส
เค
เราสามารถถือ
เฮ้ย
red torch ได้เอ้ยมันรู้สึกมันสว่างขึ้นปะเนี่ย
ใช่ มันก็ดีนะพี่ว่าก็ดีอ่ะ
ใช่ปะ รู้สึกว่ามันสว่างขึ้นว่ะทุกคนอันนี้เปิดไหม
อืม ดีแหละพี่ว่าพอดีเลยเอ้ยนี่อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าทำอะไรกันอยู่ละจ้า3คนขอของแล้วกันนะ
เก็บ น้องสาว
ขอบคุณมากเลย 2คนสิไม่ใช่ 3สวัสดีจ้าอุ้ยมี
โอ้
baby ด้วย
เงิน3 บาทแลกกระดาษ20 กว่าอันเลยว่ะ
Baby <laughs> มึงอยากตายไหมเบบี
ดูสิ โอ้
มึงอยากตายไหมพี่เฟรมผมอยากฆ่าลูกมันอะ
โอเค เฮ้ยอย่าไปฆ่าลูกมันน่ารักจะตาย
<laughs>
โอ้โหเราจะเป็นคนเลวไปได้
โอเคไหมพี่เฟรมเราจะเอ้ยมันในทะเลทรายมันปลูกข้าวด้วยนะ
ใช่เฮ้ยดีว่ะมันวางน้ำได้นะ
ดูดิ สวยงามที่หมายเลยปลูกโคตรสวยอ่ะมาเดี๋ยวเราหาทางเข้าพีระมิดที่ทุกคนว่ามันเข้าทางไอ้มันมี
สวย สวยกว่าแถวบ้านเราอีก
อ๋อ มีโจรกำลังโดนทำร้ายพี่เฟรมเราเข้าทางนี้ได้พี่
เข้าทางไหนเข้าทางไหน ได้
ไม่ได้พี่เราเข้าทางนี้ไม่ได้พี่
ตามเข้าไป เราจะต้องเข้าทางไหน
เราต้องอ๋อ เราต้อง ไม่ได้พี่
เอา
มัน
สรุปทางไหนวะเนี่ย
เข้าจากทางไหนวะพี่เดี๋ยว
เออ เอาตีไม่ได้อุ้ยซอมไอ้ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
เกิน แล้วมันเข้าไปยังไงอ่ะ
เออปกติเราก็เข้าทางแบบทุบบันไดเข้าไม่เหรอ
เออตอนนั้นเราทุบบันไดหรือว่ามันมีวิธีการเข้าแบบอื่นวะ
ตายละเอา
หรือว่าทางเข้ามาอาจจะแอบอยู่ตามขอบพีระมิดก็ได้พี่เราทุบดิ
ทุบรัวๆเลยเนี่ย
ไอ้ขอบตรงที่ไอ้ตรงขั้นบันไดที่มันทุบได้อะ
เฮ้ยได้แล้วได้เข้ามาได้แล้วนี่โอ้พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออมันอะ ไหน เฮ้ยพี่เฟรม
โอ้ย พี่ตายพี่ตายตายเวฟเวฟพี่ตายเวฟโอ้ยโอ้ย
อะไร เอ้ยมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วนี่ไงแล้วผมมาแล้วพี่
โอ้ย โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา พี่มา กลับบ้านเลยเกือบตาย
เฟรม ผมมาแล้ว
ฆ่ามันเวฟฆ่ามัน
โอ้ยเป็นเยอะจังเลยพี่เฟรมเดี๋ยวกูปักท็อตก่อน
กลับบ้านแล้ว ตาย
ตาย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 โอ้โห
เออ
ทำลายพี่กูเกือบตายบ้าเอ้ย
เออ
ใจร้ายจังเลยอะเราอะอันนี้เราสามารถ
ตาย แย่แย่
<laughs> เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะทุกคนนะคือเราสามารถจุดตามทอชอย่างนี้ได้นี่ไงจุดเข้าไปเลย
มึงมันแย่
นี่
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทางเข้า
โอเค
ก็ไม่เห็นจะเข้าได้เลยนี่หว่าทำไมพี่เข้าได้วะ
เออนี่ไงพี่ทุบตรงนี้ไงนี่
อ๋อมันมีมุมที่เราเข้าได้อย่างนี้เหรอ
มันข้างไง เออมันไม่รู้อ่ะ
เกินแล้วแบบถ้าเกิดว่าเราไม่มีปีกไม่มีอะไรแล้วเราจะออกยังไงวะเนี่ย
เออใช่แล้วก็มันปีนบันไดไง
โหอันตรายมากดูในกล่องแล้วไม่มีอะไรมี
มีพี่เจอทอทองสอง
พลั่วไอ้เนี่ยผมเจอท็อตไอ้นี่ป่ะเจอท็อตทอง
ทอทอง ใช่ของดี
ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรอ่ะมีผ้าเศษผ้าไปด้วยนะพี่ว่ามันเป็นของดีเดี๋ยวเราจะต้องใช้ในอนาคตเออใช่
ใช่เหรอ อ๋อเอาเหรียญด้วยเหรียญด้วยเหรียญทอง
เอาเหรียญเอาเหรียญไปใช้ทำทอง ป่ะพี่เฟรมมาเร็ว
ใช่ เฮ้ยเว็บทำตัวค้าไปหน่อยดิ
ตกครับเหรอไม่ได้เอาไม้มา
นี่ไงทางเข้า
ไม่ทางเข้ามันทุบไม่ได้อะหรือว่ามัน
ไม่ใช่ทางเข้า เออว่ะ
ต้องทำยังไงวะตกไอ้ทางเข้าถึงจะเข้าได้
นั่นน่ะสิ
เราจะต้อง วางอะไรในนี้ก็ไม่ได้โอ้เจริญล่ะทุกคน
โอ้โดจบแล้ว
เจริญล่ะทุกคนเฮ้ยพี่เฟรมลงมาดิพี่
ยอดเลยว่ะ จริงเหรอไป
อันนี้มันคลิกขวาปิดได้นะครับเราจะพยายามเดินเลาะเสาะหาทำไมผมไม่เห็นถือแล้วสว่างเหมือนที่พี่พูดเลยวะ
ได้ เขาวงกต อ้าวคุณไม่ได้ลงนี่เปล่า shader เปล่า
อ๋อพี่ลงภาพสวย
ไม่ shader ไม่ได้ลงไอ OptiFine เออกูพูดผิด
มีผมมีเอาที่ไฟแล้วทางออก
ใช่เหรอทำไมมองไม่เห็นอะ
ทางมาอยู่หนใดวะเนี่ยพี่มีท็อตธรรมดาให้ผมไหม
ไม่มีอะพี่มีแต่ท็อตโง่ๆ
ผมเอ้ยแต่แหละท็อตโง่ๆนั่นแหละมีไหม
เฮ้ยมี มานี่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 เออ
มองอะไรไม่เห็นเลยนะมันมืดมาก
ท็อต มันก็อันเดียวกันที่ว่าท็อตทากูโอ้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน
อยู่นี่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 
ผมครับ โอเค มาสำรวจนะครับผมเราจะต้องหาทางลงไปชั้นล่างให้ได้ไปทุกคน
ผ่านละ ใช่ใช่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้ต้องคลิกขวาจำได้ โอ้ยอันนี้คลิกขวาไม่ได้
มันคลิกขวายังไงอะไม่เห็นได้เลย
บางอันมันคลิกได้บางอันคลิกไม่ได้อ่ะ
เออถังพิษอะ
อันนี้ คลิกได้อันนี้คลิกได้ทุกคน
โอ้โหอันนี้เนิร์ดอันนี้เนิร์ด
มาเรื่อยๆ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 เดี๋ยวดูสิมันจะมีทางออกให้กูไหมเนี่ยทำไมมันเหมือนประเทศไทยจังเลยไม่มีทางออกล้อเล่นฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แต่แบบนี้มันหายากมากเลย เออ ใช่ไปไหนของมึงเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนไปทางไหนอะเอ้าไปอยู่ตรงนู้นได้ไง
อ้าวไอ้เหี้ยกลับมาที่เดิม
เอ้า
กู
เวฟมึงไปยังไงเวฟ
วนตั้งนานเลยกลับมาที่เดิมพี่ก็ลองเดินมามั่วๆเลย
มาแล้ว
ผมเฮ้ยเจอแล้ว
เอา กลับมาที่เดิม
พี่เฟรม ผมเจอแล้วพี่
เออ ปั๊บทางนี้ทางนี้แน่ๆทางนี้แน่ๆ
ผมเจอแล้วพี่ผมเจอแล้วผมพยายามปิดกับดักให้พี่อยู่ตามเข้ามาเลยพี่
ไหน ดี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  ดี
พี่มาเลยพี่มาเลยพี่
ดีดี
มึงอยู่คนละฟากกำแพงกับกูไม่ใช่ทางนี้
เอาไปทางไหนอ่ะกูกลับมาทางเดิม
ทำนี้เดี๋ยวพี่เฟรมมาทางนี้ได้พี่เฟรมเดี๋ยวดูดิได้ปะวะ
ไหนอ่ะ หลงทาง เดี๋ยวประวัติไหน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 นี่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 
รอก่อน ไม่ได้พี่เฟรมมันมาไม่ได้
นี่ ขุดไม่ได้เหรอ
พี่กลับไปตรงบันไดทางลงตอนแรก
หายละ ไปทางลงตอนแรกแล้วทำไง
ใช่บันไดทางลงตอนแรกเลย
ได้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 
น่ะกลับไป
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นั่นแหละกลับไป นี่ทางนี้มันต้องไปฝั่งนี้
อ๋อ
โอ้โถ
กูว่าอยู่วนตั้งนาน
นี่ทางอยู่ตรงนี้ทำอยู่นี่ไง
เออโคตรง่ายโอเคไป
เจอแล้ว มาลงมามันโคตรง่ายแต่เราโคตรโง่โอ้ย
เจอ โดนโดนโดน
ปิดกับดักปิดกับดักครับ
<laughs> กับดัก
ปิดกับดักครับปิดครับปิดครับ
กับดักมันดีกับดักมันดีตรงเนี้ย
ปิดครับปิดครับผมปิดครับผมปิดครับ
นี่ไงจุดท็อตได้จุดท็อตได้นี่
เนี่ยจุดฮะจุดแล้วกูก็ต้องปิดด้วยครับแป๊บหนึ่งนะครับ
จุดได้จุดได้ ใช่
ต้องปิดกับดักด้วยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวกับดัก ปิดครับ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 นี่มันมีกับดักนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ปิดยังไงวะ ปิดยังไงวะ โอ้ยอ๋อปิดอย่างนั้น
อันตราย เอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า
เท่ แตงโม
มีแหวนด้วยว่ะแหวนเฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวนะพี่เฟรม
เฮ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะ
ไอ้พวกแหวนพวกสร้อยหรือว่าอะไรเทพๆมันเอาไปสุ่มเปล่าวะ
เออเอาไปสุ่มโยนลงน้ำเปล่า
เอ้ยเทพที่มันหายากมันต้องเอาไปสุ่มแน่เลยว่ะทุกคน
ใช่ โอ้ผี เจอผี
กูว่าแล้วเดี๋ยวนะเราต้องเปิ
คนแน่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 
ดทีละห้องอันนี้ปิดไป
ปิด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 
แล้วก็มีอะไรกูฟังพวกมึงร้องมานานแล้วเนี่ยนะร้องฮือฮือฮ่าฮ่าอยู่นั่นแหละ
ตกใจ เออ ไอ้ผีโง่
อะไร
อืมจะทำให้ฉันดูแย่
อะไร อะไร อะไรสักทีเถอะสักทีเถอะเนี่ยได้ท็อตอันนี้ได้มาอีกแล้วท็อตทอง
เออเปิดไป เจอแล้วปะ เอ้ยได้ดาบ โอเคไปเราน่าจะพอแล้วแหละเปิดเลยลุย
โอเค อันนี้พี่ มีเท่าไหร่อ่ะอุ้ยนี่ไงตัวนี้มีให้อยู่
เออเราพังกับดักก่อนดีป่ะ
โอ้ย เราแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนี่
เออ แล้วปักก่อนปักก่อน
เราหายครบทุกห้องก่อนเด
เออดี
อ่ะพี่
โอเค
ปิดก่อนพี่ปิดก่อนพี่ปิดก่อนปิดกับดักเลยปิดกับดักเลย
ปิดอะไร ได้
อะไรมาดีมาดีมัมมี่มัมมี่เหรอฮะ
กับดักงั้นหรือ
ไม่กลัวหรอกแค่โอ้ยกลัวกับดักมากกว่า
มันปิดยังไงวะกับดักอะกดตัวไหนอะ
เอา pickaxe ไปคลิกขวาพี่
อ๋อ เออใช่ใช่เออกูก็นั่งหมุนปิดตั้งนาน โอเค
นี่เปิดไปเปิดไปเปิดไปอันนี้ก็ปุ๊บ
เจ็บ
นี่ดูซิห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าปัก
ไปเด้
torch ด้วย
มันโคตรเนียนเลยให้ตายเถอะ
อันนี้ pickaxe ปิดนะทุกคนปิดปิดปิดอันนี้มีเป็นดินปืนเฮ้ย
เจ็บเอ้ยมีเงินด้วยเว้ยรวย
เฮ้ยแมว สฟิง
สฟิงค์อะไรวะ
เมื่อกี้มีสฟิงออกมาผมฆ่าไปแล้ว
เก้
โธ่
มีสฟิงค์ด้วยวะ
มีสฟิงออกมาเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะทุกคนPILE คืออะไรอ่ะอ๋อสามารถไป craft เป็นบล็อกกับดักได้
พี่เจอดาบ damage 16
ใช่เออโอ้ยค้อนนั่นมาค้
เก้ เออค้อนใช่ค้อน
อนโยเนียอันนี้มาเปิดฝั่งนี้นะทุกคนว้าวกับดักโอ้ยมีแอบตรงนี้ด้วยอะไร
ว้าว ของดีของดี ฉกชิงด้วยว่ะ
อันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนไฟลวกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟลวกไฟลวก
ทบ มึงทำอะไรอ่ะ กูโดนจากไหน
อันนี้มีผ้าเศษผ้าโอเคปาพี่เฟรมปะ
ไปเลยเลยน่าจะเหลือฟาโรห์ตัวเดียวแล้วแหละ
ได้เวลาแล้วพี่เราพิชิตฟาโรห์ตรงนี้ได้แล้วพี่
ใช่
easy ผมบอกเลยอันนี้ปิดกับดักกัน
กูกดตรงนี้ก่อนโอเค
ปิดปิดปิด แล้วก็จุดให้ทั่วเลยโอ้โหหมอกเริ่มลงแล้วกูเกลียดหมอกมาก
ใช่ เออนี่
วาง
วางนี่
วาง
<chuckles>
แล้วก็
เปิดเปิดเปิด
โอ้
ไปก่อนแล้ว
ว้าว
ข้าบ้านเลย
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ข้าบ้านเลยข้าบ้านเลย
ฟาเหมือนกับฟาโรห์รอบนี้มันจะเป็นรูปตัว
ข้าบ้านเลยข้าบ้านเลย
X มันโหดขึ้นไหม
ใช่ 10ระดับ10เลยอ่ะโอ้โห
ใช่เหรอ X คือ10เหรอ
เห็นป่ะ ใช่เด็ก X คือ10
ไม่เป็นไรเราตี
เดี๋ยวกูจะตายกูจะตายดีกว่าหรือไปโอ้
เรียบร้อย
เค
มันตายไปแล้วพี่
แล้วค่าระดับ10
ไม่ดับอะไรเลย
แล้วนี่มาเปิดนี่มาเปิดนี่มาเปิดนี่
อ๋อต้องเปิดนี่นี่หว่ากูลืมไหนมีอะไรไหม
โอ้ดูแหวนดิเค
โอ้โห กูรวบรวมแหวน
นี่ได้อะไรอ่ะทนไฟโอ้
ทนไฟเอ้ยทนไฟดีนะกูเอา
ยกน่าดี โอเค ทุกอย่าง
<laughs> เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราได้แหวนมาทั้งหมด 11 วง่เว้ย
โอเค ใช โอ้ เออได้เงิน 12 บาทว่ะฮะ
<laughs> พี่เฟรม พี่เฟรม
เป็นไงวะ
กลับบ้านพี่กลับบ้านกลับบ้าน
กลับเลยเหรอ
เออกลับเลยกลับเลยกลับเลย
โอ้นั่นไม่โลภมากอีกเอาอีกหน่อยเหรอ
ไปที่ เอ้ยเดี๋ยวค่อยกูอยากสุ่มอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราแหวนมาใส่น้ำมันจะมีโอกาสได้แหวน rare หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวเราลองไปอยู่ในที่แคบนี้ทุกคนผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าแหวนมันจะได้แหวน
ลองดูลองดู
rare หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองนะ
ไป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 
อันนี้แหวนธรรมดาธรรมดาอันนี้เป็นสีแดงอันนี้แตก
ผมเอ้ยแดงเหรอ
อันนี้แดง
นี่อะไรอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยมี rare นะ เนี่ย อุ้ย
โยนไม่ถึง
ได้มาเต็มเลยว่ะ
ไอ้พี่ได้อะไรไม่รู้เนี่ย
ว้าว ว้าวได้แหวนมาเต็มเลยว่ะแหวนเราใส่ตรงไหนวะไอ้แหวนพวกเนี้ยมันใส่ตรงนี้ป่ะทุกคน
เออมันจะมีช่องแหวนอยู่มันจะมีช่องแหวนอยู่ช่องหนึ่ง
มันผมใส่ไม่ได้อ่ะไม่เห็นใส่ได้เลย
เออช่องแหวนแหวนจะเป็นแหวนกลมๆเว้ย
อ๋ออ๋อแล้วไอ้มันใช่ mod เดียวกันไหมเนี่ย
เออไม่รู้ว่าแต่แหวนมันก็เป็นแหวนนะ
นี่เราใส่ได้ <laughs> กูใส่แหวนช่องเดียว4 อัน
เค
จะบ้าเหรอมันไม่ใช่มั้งเนี่ยหรือมันได้วะอันนี้เราสามารถไป craft เลยได้ทุกคนขอดูดิไอตัวนี้ก็มากวนเราอีกแก
นี่เหรอ
อันนี้เห็นไหมมันเป็นเหมือนกับเป็นเลเวล2อย่างนี้เหรอคือเราต้องไปโยนใส่แบบอะไรต่อวะ
อืมนี่ มีนี่ด้วยพี่มีนี่ด้วย <chuckles> ตัวดีก็
หรือว่ามันเอาไปโยนใส่ลาวาวะพี่
ข้ามดิข้ามดิ บ้าหายดิ
เฮ้ยบ้า
นี่นี่ไปดิไปดิไปดิไป
อาจจะไม่หายก็ได้นะเว้ย
หายหายพี่เชื่อว่ามันหาย
<laughs> ใช่เหรอ
<chuckles> ไม่น่ารอดนะพี่ว่านะลาวาเลยนะ
คือไอ้เต้พวกนี้มันเอาไปทำอะไรวะทุกคนคือผมไม่
เออ
get ไก่พวกนี้แหละเนี่ยผมได้นี่มานี่เราลองดิ
พี่ไม่ได้นี่มา
เห็นไหม
ว้าว
คือเนี้ยผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเว้ยคือมันเอาไปทำอะไรอ่ะไอ item พวกเนี้ยคือผมไม
ไหนนายโยนมาดิไอเทมพวกเนี้ย
่ get อ่ะ
ไอเทมพวกไหน
item พวกนี้แหละ item พวกนี้แหละแหวนอะไรอย่างเงี้ยแหวนเอ้ยแล้วก็
อ๋อ
<laughs> ข้ามดิพี่สักที
เออสักทีนี่มึงเกิดเยอะเกินไปละ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มาใส่อันนี้ใส่เหมือนจะใส่ตรงนี้ได้ฮะแล้วก็เป็นจี้เหรอจี้สร้อยคอ
ใช่
ลองถอดดิแล้วก็เปิดปิดมันใช่จี้ไหมอะทุกคน มันคือส่วนไหนวะ
ใช่ไหม
<laughs> ทำไมมองไม่เห็นวะไม่มองไม่เห็นอะเพราะปกติเวลาเราปล่อย
เออ งง
เปิดปิดเนี่ยมันสามารถเปิดปิดได้
งงมากบอกตรงๆ อันนี้ฟาโรห์เวล10 นะทุกคนนะใช่ปะเอ็กอะเออน่าจะ10 แหละ
อันนี้ก็เปิดปิดได้ ใช่อันนี้น่าจะฟาโรเลเวล10เนี่ยผมไม่เข้าใจเว้ยว่าของ
มัน
item แต่ละชิ้นของเขาอะมันสามารถไปทำอะไรได้อันนี้แหละผมข้องใจที่สุดแหละ
ไหนไหนไหน โยนไม่ดิโยนมาดิ โยนมาดิโยนมาดิ
อะไร
โยนมาโยนมาโอ้
อันนี้นี่นี่
แหวนแดงว่ะ
อันนี้นี่ อันนี้นี่เฮ้ยมีอันหนึ่งของกูไม่ได้อันนี้ไป
แหวนแดงไงแหวนแดง
ทำอะไรได้ไหม
เฮ้ยใส่ได้สี่วงเลยเหรอ
นั่นแหละคือผมก็ยังข้องอยู่เว้ยว่า
น่าจะบวกพลังป้องกันเปล่า
มึงใส่ได้4 วงเลยเหรอ อะไรนะ
พลังป้องกันน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเดา
เดี๋ยว
ไม่รู้มันก็จะใส่เพื่ออะไรล่ะ <chuckles> ถ้าไม่ได้ป้องกัน
นั่นดิมันใส่เพื่ออะไรวะทุกคนคือผมงงกับไอ้
เออ
ชุดเกราะหรืออะไรพวกนี้มากเลยเว้ย
แต่มันเท่
มันที่อย่างเดียวว่ะแต่ว่ามันก็
มันเท่อย่างเดียว
ไม่น่าจะทำอะไรได้แต่ส่วนมากมันจะมีแร่นะแร่เราฟาร์มอย่างเงี้ยทำเป็นแบบว่า
ใช่
กุญแจฟาโรห์โอ้โหเมื่อกี้ฟาโรห์ก็ถือว่าโหดมากนะทุกคน
ที่เกือบตายอ่ะ
ก็ ไม่กากนะ
จริงๆ
เนี่ยมันจะมีแร่มีนู่นนี่นั่นโน่น
อืมใช่ใช่
โอ้ปวดหัว ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเรียกขอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันใครรู้วิธีการเล่น
<chuckles> ปวดหัวจัด
mod นี้เนี่ยบอกกูด้วย <laughs> บอกกูด้วย
เออใช่พวกแหวนพวกอะไรแบบเนี้ย
สงสัยมากเลยตอนเนี้ยคือแบบไอ้เทพบางอันมึงทำอะไรวะใช้ยังไงวะคือมันดูน่างงมากเลยนะผมอยากจะรู้ว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไงอ่ะ
เออ ใช่ครับผมก็
ข้องใจโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมพิมพ์บอก
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่เวฟด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้า
ใช่ครับผม
เราจะมาเจอกันกับการที่เราจะเอาหมีมาเลี้ยง
ว้าวเจ้าหมีมาเลี้ยงกันเหรอเนี่ย
ใช่พี่ผมจะเอาหมีมาเลี้ยงพอผมเอาหมีมาเลี้ยงใช่ไหมผมก็จะเอาหมีผมเนี่ยไปฆ่าพี่
ไม่ มันได้อะไร โคตรเร็วมันขี่หมีได้ปะ
ขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้
เย่
หมีมันสามารถขี่ได้พี่หมีมันสามารถขี่ได้
ว้าว
พี่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
ข้างบนไหนอะ
เนี่ยบินไปบินมาเนี่ย
อ๋อปลาพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มึงจะฆ่ากูดีกูรู้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร เฮ้ย มาดิ
สัญญาณไม่ถึงหรอกอยู่ไกล
มันไกลอ่ะมันบังคับยากอ่ะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับมาเร็วอีซีลูกพ่อเองอยู่ตรงนี้ต่อไปลูกนะ
สัญญาณไม่ถึงไง
หยุดทำไมมีเชือกสองอันวะเองอยู่นี่นะลูกนะดูไอ้หน้าโง่คนนี้ไปด้วย